รายการ Homemade บ้านตามใจตอนที่ หก เดินทางมาเยี่ยมบ้านของเอ๊ะ ชนุดมพึ่งน้อย บ้านหลังนี้มองจากภายนอก แทบไม่รู้เลยว่าข้างในจะมีร้านกาแฟเล็กๆซ่อนอยู่ เรื่องราวของการกลับมาทำโฮมคาเฟ่ในบ้านที่อยู่อาศัยจริง และการทำร้านนักเลงบาร์หมาป่าเมืองนนท์ของเขาจะเป็นอย่างไร ตามมาดูกันเลยค่ะ
ความตั้งใจแรกอะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากอยู่บ้านแบบมีงานทำอะโดยที่ไม่ต้องไปจัดสรรปั้นแต่งอะไรมันอะไรเงี้ยฮะ
ก่อนหน้านี้ เอ๊ะเคยเปิดร้านกาแฟในย่านตลาดน้อย แต่วันหนึ่งคนติดบ้าน ติดแม่ ก็อยากมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น จึงเลือกพาร้านกาแฟเฮาส์เบลนด์กลับมาเบลนด์เข้ากับเฮาส์อายุเกือบสิบปีหลังนี้ แต่นี่ไม่ใช่การทำโฮมคาเฟ่ที่เปลี่ยนพื้นที่ไปอย่างสิ้นเชิง เขายังคงอยู่ที่นี่กับครอบครัว โดยเพิ่มคาเฟ่เข้าไปอย่างกลมกลืน ชนิดที่ว่าบ้านเป็นแบบไหนมาก่อนก็เป็นอยู่อย่างนั้น
จริงๆแล้วบ้านน่ะมันเป็นบ้านที่เราอยู่อาศัยอยู่แล้วกับครอบครัวต้องบอกอย่างงี้แต่แค่ว่าสมัยก่อนเราทำงานในเมืองแล้วเวลาที่จะอยู่บ้านน่ะมันน้อยมันเหมือนไอ้ช่วงเวลาที่เราอยู่ข้างนอกเราจะคิดถึงช่วงที่เราเคยมีเวลาอยู่ที่บ้านไงแล้วพอเราเริ่มได้มีเวลาอยู่แล้วจริงๆเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปไหนแล้วคือจริงๆแต่ก่อนเราทำร้านกาแฟอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เราก็เลิกเพราะว่าเราเหมือนกับเราไม่อยากทำในในแนวทางนั้นต่อพอเรามีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีเวลาอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวมากขึ้นมันก็คิดขึ้นมาเองว่ามันจริงมันคงจะดีถ้าเราสามารถทำงานอยู่ในที่ที่ทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็เป็นสุขได้เลยคิดว่าทำในสิ่งที่เราถนัดนี่แหละก็คือทำกาแฟแล้วก็องค์ประกอบในบ้านเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่แรกที่เราซื้อแล้วเราก็ค่อยๆซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะอุปกรณ์บางอย่างที่เราใช้ก็ใช้เองอยู่แล้วไม่ได้เป็นการวางแผนไว้ก่อนด้วยแค่ว่าอยากทำก็ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำก็จะไม่รู้ว่าทำได้ไหมก่อนที่เราจะทำที่บ้านเราก็ทำกาแฟมานานแล้วเพราะฉะนั้นจะมีทั้งคนที่เข้าใจในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วก็มีทั้งคนใหม่ๆที่เพิ่งรู้ผมมองว่ามันใจแลกใจทั้งหมดอะที่ผ่านมาเราเคยไปทำข้างนอกแล้วเราตั้งใจยังไงเรากลับมาอยู่บ้านเราก็ยังตั้งใจอย่างนั้นแค่ว่าองค์ประกอบในสถานที่มันต่างออกไปแปลกตาออกไปแต่ว่ามันก็ยังเป็นวิญญาณของเราคนเดิมนี่แหละ
การที่มีเพื่อนใหม่แวะเวียนเข้ามาบ้านทุกวัน ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับเอ๊ะ ผู้เติบโตในครอบครัวที่ทำกิจการค้าขายในบ้านมาแต่ไหนแต่ไร เขาแบ่งพื้นที่ส่วนตัวกับคาเฟ่ง่ายๆ คือยกโซนห้องนั่งเล่นและครัว เป็นบาร์ของนักเลง เสิร์ฟกาแฟพิเศษ และขนมที่พิเศษกว่า
การทำกาแฟที่บ้านของผมเนี่ยมันเหมือนกับผมไม่ได้มองว่าที่เนี่ยเป็นร้านนะ เรายังมองว่ามันเป็นบ้านเหมือนเดิมทุกเวลา แต่แค่ว่าเป็นบ้านที่มีกาแฟเสิร์ฟให้ลูกค้าที่มา แค่ว่ามันเริ่มต้นจากมีเวลาพัก แล้วมีเวลาชงกาแฟกินเองจริงๆและได้ได้นั่งกินกาแฟของตัวเองเหมือนเป็นลูกค้าตัวเองครั้งแรกในชีวิตนะในบรรยากาศที่เรารักอยู่แล้วอะ เปิดเพลงเดิมๆที่เราชอบ จากแผ่นเสียงแผ่นเดิมเครื่องเสียงชุดเดิมเราก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะดีถ้า มีแขกที่มาเขาได้มีประสบการณ์แบบนี้ร่วมกัน ผมเลยมองว่า เราอยากคงบรรยากาศแบบนี้เอาไว้ ให้รู้สึกว่าแขกที่มาก็คือมาบ้านผมนี่แหละเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน ก็หลักๆอันโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ใช้บ่อยสุดอยู่แล้วคือบ้านเราอะชอบมีเวลาอยู่ด้วยกันก็คือดูทีวีนั่นแหละก็จะมีโซนแบบเป็นโซฟาไว้นั่งเล่นเป็นเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ตัว daybed ที่เป็นเหล็กอันนี้สมัยก่อนมันอยู่ข้างบนครับ เอ่อเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็เลยแบบเอาลงมาข้างล่างเพราะว่าจะได้แบบมีที่นั่งเพิ่มสำหรับแขกที่มาด้วยแล้วก็มี มุม ชั้นวางแผ่นเสียงก็เราเราก็วางไว้ตรงนี้เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้เครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีหนังสือที่มันเป็นแบบ magazine หรือพวกหนังสือพวก cookbook บางอันที่เราอยาก อยากหยิบได้เร็วๆอ่ะบางทีแบบเราอยากอยากหยิบอ่านเลยแล้วก็หยิบจากตรงนี้ได้
โอเค แล้วอย่างโซนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหมือนกันเนาะ
ครับเครื่องแผ่นเสียงก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ทรงบ้านมันมัน European มาตั้งแต่แรกครับก็เลยพยายามให้ข้างในเฟอร์นิเจอร์มันมันยุโรปไปด้วยอ่ามันจะได้แบบไปในทิศทางเดียวกันไปเลยอะไรเงี้ยครับเลยคิดว่าจะเอาตู้ไม้เนี้ยมาวางเครื่องเพราะว่าเครื่องที่ใช้มันมันมันวินเทจอยู่แล้วไง
แล้วส่วนใหญ่ใครเป็นคนเลือกของแต่งบ้านนะคะ
ของในบ้านจริงๆช่วยกันเลือกครับหลักๆอ่ะผมกับแม่สองคนพี่สาวจะยังไงก็ได้แล้วแต่ให้แม่กับน้องชอบแต่ว่าหลักๆก็คือเวลาจะซื้ออะไรที่มันแบบชิ้นใหญ่หน่อยก็จะ คุยกันก่อน
ซึ่งอย่างตรงนี้ก็เป็นโซนที่แบบว่าเราเสิร์ฟกาแฟก่อนหน้านี้คือมันเป็นครัวอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ตรงเนี้ยเอ่อมันเป็นเคาน์เตอร์ตู้ครัวเนี่ยที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ซื้อบ้านแล้วแต่ว่าคุณแม่กับผมเนี่ยเลือกเคาน์เตอร์ครัวอันนี้เอาไว้แต่ยังไม่ได้ติดเพิ่งมาติดในช่วงที่ย้ายมาอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกับเราติดไว้เพื่อเป็นบาร์ไว้เตรียมของหั่นของบางทีก็วางพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับครัวนี่แหละก่อนที่จะทำ นักเลงบาร์ที่บ้านเนี่ย คือเรามีเครื่องชงกาแฟเก่าอยู่แล้วแล้วแต่สมัยก่อนเราจะตั้งไว้ข้างหน้าบ้านข้างหน้าบ้านจริงแต่ก่อนมีเคาน์เตอร์อีกอันนึงที่เป็นเคาน์เตอร์ปูนแต่ว่าหน้าบ้านมันทรุดนิดนึงก็เลยถมพื้นใหม่บาร์ปูนข้างหน้าบ้านก็เลยไม่มีแล้วแรกๆก็เอาเครื่องมาไว้ตรงนี้ก่อนเลยกลายเป็นว่าพอเรากลับมาทำนักเลงบาร์ที่บ้านคือทุกอย่างมันก็มีอยู่แล้วนั่นแหละก็เลย ใช้มันได้เลยอ่าคือพูดง่ายๆคือคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเปิด พรุ่งนี้วันนี้ของก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
นอกจากกลิ่นกาแฟและขนมจะอบอวลในบ้านตลอดทั้งวันแล้ว เสียงเพลงคลอเบาๆ และสมาชิกในครอบครัวที่กลับมาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า ทำให้ที่นี่เป็นบ้านอย่างที่คุ้นเคย
เอาจริงทางต้นตำรับเดิมนะอากงอาม่าก็ทำกาแฟโบราณ แม่ผมอะเขาจะเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง มันทำให้เรามีความรู้สึกผูกพันกับ อะไรอย่างเงี้ย เราเห็นผู้ใหญ่อะที่เป็นลูกค้าแบบ neighborhood อะย่านบ้านใกล้เรือนเคียง เขาก็จะมานั่งคุยนั่งกินกาแฟกันตอนเช้า มันผูกพันตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อบรรยากาศ หรือว่าเรื่องความผูกพันในเรื่องการกินกาแฟมา
แม่กับพี่สาวอยู่ที่นี่ด้วยแล้วเขาโอเคไหม
เขาโอเคที่เรามีความสุข ผมมองว่า คำว่าครอบครัวเนี่ยมันดีตรงนี้แหละ คนหนึ่งยิ้มได้อีกคนหนึ่งก็ยิ้มได้ คนหนึ่งมีความสุข อีกคนหนึ่งก็มีความสุขไปด้วย ผมอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่สมาชิกในครอบครัวทุกคนน่ะ ก็มีงานของตัวเองแล้วก็ทำงานนอกบ้านกันอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันที่มันเป็นบ้านเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงๆก็คือหลังจากเวลาทุกคนเลิกงาน แล้วมีเวลาพัก บ้านก็จะเป็นบ้าน เพราะฉะนั้นแค่ว่าผมมาใช้ประโยชน์จากช่วงเวลา ที่มันยังไม่เป็นบ้านน่ะ มาทำอาชีพ มาทำกาแฟให้ลูกค้าได้ มานั่งเล่น ก่อนที่มันจะกลายเป็นบ้านอีกทีหนึ่งที่เป็นบ้านจริงๆตอน ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือบ้านตามใจของคนที่อยากกลับมาอยู่กับครอบครัว และสิ่งที่เขาหลงใหลอย่างบาร์กาแฟ แล้วเบลนด์ทั้งคู่ให้เข้ากันได้อย่างพอดิบพอดีกับชีวิต